สวัสดีครับ แฟนๆรายการช่องลุงไม่ได้โม้ ดำเนินรายการโดยลุงบิ๊กสุลูกพ่อหวัด วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 มิถุนายน 2563 สำหรับคลิปนี้ลุงจะมาแนะนำการตัดต่อวิดีโอง่ายๆด้วยแอป KineMaster ตอนที่ 1 นะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำการติดตั้งแอป KineMaster แล้วก็การตัดต่อ การย้ายการลบ นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ ตัดต่อคลิปเป็น ตัดเป็นย้ายเป็นลบเป็นนะ บทที่ 1 เอาแค่นี้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะเข้าไป ศึกษา การตัดต่อย้ายลบต่อไปก็ให้เราไปที่ตรงนี้นะไปที่ Play Store เพื่อที่จะไป ดาวน์โหลด KineMaster มานะถ้าสมมติว่าเรายังไม่มี แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า KineMaster มานะตอนนี้ ของลุงมีอยู่แล้วเนี่ยคือบรรทัดแรกนะลุงก็กดเข้าไปเลยเนี่ย มันก็จะมายังหน้าตาของแอปนะคืออย่างที่เห็นเนี่ย นะหลังจากนั้น เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วลุง ก็จะกดที่เปิดเลยนะ กดที่เปิดเลยเนี่ยพอมาหน้านี้ก็ให้เรากดตรงเครื่องหมายบวกตัวใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่กดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ไปเลือกอัตราส่วนของหน้าจอ ตอนนี้ก็ให้เราเลือกตัวแรกก่อนนะตัวแรกคือ 16:9 นี้ก็เอาไปใช้ เวลาเราทำคลิปลง YouTube นะ แล้วก็ 9:16 ก็ ใช้เวลาเราเอาไปทำคลิปลง มือถือเวลาดูแนวตั้งเนี่ยมันจะเต็มจอ ส่วน1:1 ก็เอาไปใช้เวลาเอาไปโพสทาง Facebook นะ ตอนนี้ลุงจะเอาอันแรกก่อนนะกดเลย 16:9 กดไปอย่างนี้ นะ โทรศัพท์ของลุงเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะมาที่หน้า Media Browser เลยนะ รุ่นใหม่มันจะเข้ามานี้เลยก็ให้เราไปเลือกตรง Camera นะเพื่อที่จะเอาคลิป เอามาทำการตัดต่อ เดี๋ยวลุงจะเลือก เอาสัก3คลิปนะ เอาสัก3คลิปเนี่ยเอาคลิปแรกนะ1โอเค แล้วก็ กดตรง Media แล้วก็กดที่ Camera แล้วก็เลือกตรงคลิปที่2กดตรง Media แล้วก็กดที่ Camera กดคลิปที่3ที่มีต้นกล้วย ทีนี้ก็ได้3คลิปแล้วนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวลุงจะเอาภาพนิ่งสักภาพหนึ่งนะกดที่มีเดีย เอาภาพนิ่งสักภาพหนึ่งภาพนิ่งเอาตรงไหนดีเนี่ยตรงแคมรามีไหม ไม่มีภาพนิ่งเลยเนี่ย ตรงแคมราไม่มีภาพนิ่งใช่ไหม เอาไป มันน่าจะ ลองกดตรงนี้นี่อ๋อโอเคเอานี้ก็ได้อ่ะภาพนิ่งเอาภาพนิ่งสักตัวหนึ่ง นะ ทีนี้ลุงอยากจะไป ตรงต้นคลิปก็กดนี้นะเครื่องหมายตัวเนี้ยกดเข้าไปแล้วมันจะวิ่งไปต้นคลิปเลยนี่คือวิธีการ เอาคลิปมาต่อกันนะ3คลิปด้วยกันแล้วก็ภาพนิ่งอีกภาพหนึ่ง นะทีนี้ถ้าเราอยากจะทำการตัดทำไงล่ะนี่ต่อเราต่อได้แล้ว เวลาต้องการตัดนะสมมติว่าเราอยากจะตัดตรงนี้นะเอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างอันแรกนี้กันนะแล้วก็ให้กด ตรงไฟล์คลิปวิดีโอเนี่ย กดแล้วมันจะมีเครื่องมือขึ้นมาแล้วก็กดที่กรรไกร นะเนี่ยแล้วเราก็เลื่อนไปสมมติว่าเราอยากจะตัด ตรงนี้ออกใช่ไหมทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็กดตัวแรกนะที่เขาบอกว่า ตัดไปทางซ้ายมือของหัวอ่านเนี่ยไปดูดีนะปุ๊บไหมด้านซ้ายมือมันก็จะหายไปแล้ว นะ ทีนี้มาดูตัวต่อไปถ้าต้องการอยากจะตัด ด้านขวามือบ้างล่ะก็ ให้เลือกจุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการอยากจะตัดนะมันจะมี cursor สีแดงๆเนี่ย เป็นจุดบอกเราว่าเราต้องการจะตัดตรงไหนสมมติว่าจะตัดตรงนี้ใช่ไหม ตัดด้านขวาเราก็กดตรงตัดไปทาง ขวาของหัวอ่านกดปุ๊บเห็นไหมทางขวามันก็หายไปแล้วนะ นี่คือการ ตัดต่อนะครับ ทีนี้มาดูการย้ายนะ สมมุติว่าเราอยากจะ โอ้มันเดี๋ยวจะดูก่อน การตัดนั้นมันจะมี ตัวที่3นะแยกหัวอ่านนะ แยกหัวอ่านก็เหมือนกันเราก็เลื่อนตรงนี้ไปต้องการอยากจะแยกตรงไหนเราก็ เอาตรงนั้นไปวางไว้ตรงในตรงคลิปเรานะตรงคลิปวิดีโอแล้วก็กดแยกหัวอ่านเห็นไหมมันจะเป็นสองเป็นสองท่อนนะเนี่ยท่อนที่1และท่อนที่2อย่างเงี้ย นะนี่คือวิธีการแยก นะแยกหัวอ่านนะไอตัวที่3นะตัวที่3เอาทีนี้มาดูแยก ตัวที่4นะแยกและแทรกเฟรมภาพนิ่ง นะลองดูนะ เดี๋ยวลุงจะลองเอาตัวนี้นะกดเข้าไปแล้วก็กดกรรไกร สมมติว่าเราจะแยกตรงนี้ออกแล้วก็แทรก เฟรมภาพนิ่งด้วยนะไปดูนะมันจะมีภาพนิ่งแทรกเข้ามา นี่เห็นไหมนะตัวนี้ภาพนิ่งเนี่ยที่มันแทรกเข้ามานี่คือตัวนี้ นะ ก็หวังว่าคงเข้าใจนะครับ เอาทีนี้ ลุงจะทำวิธีการย้ายบ้างอย่างเนี้ย นะเมื่อกี้ก็ ต่อเป็นแล้วตัดเป็นแล้ว แยกหัวอ่านเป็นแล้วแล้วก็แทรกภาพนิ่งเป็นแล้วทีนี้ลองทำการย้ายบ้างนะ สมมติว่าลุงจะย้ายไอ้ตัวเนี้ยตัวแรกนี่เอามาไว้ต่อเป็นคลิปที่3นะ เป็นคลิปที่3อ้าวกดเข้าไปอย่างนี้นะ กดแล้วก็กดแช่ไว้แล้วก็ลากลงมาวางไว้ตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมันมาอยู่ตรงนี้แล้วนี่อยู่ตรงนี้แล้วที่เราย้ายมาสักครู่เนี่ย นะ ถ้าเราต้องการอยากจะย้ายกลับคืนไปตรงหน้าก็ให้กดอย่าให้เป็นแถบสีนะให้แถบสีหายไปอย่างนี้ แล้วก็เอานิ้ว กดแช่ไว้สักนิดหนึ่งมันจะดังกึกนะถ้าเป็นมือถือนะ มันจะรู้สึกว่าสั่นนิดหนึ่งแล้วก็ ลากไปไว้ข้างหน้า เนี่ยมันก็ไปอยู่ข้างหน้าแล้วนี่คือตัวนี้นะ เอาต่อไป สมมติว่าเราอยากจะลบนะสมมติว่าลุงไม่อยากได้แล้วคลิปตัวแรกเนี่ยต้องการลบใช่ไหมเราก็กดตรงคลิปที่เราต้องการลบนะกดเข้าไปมันจะมีถังขยะขึ้นมาเห็นไหมเห็นไหมเวลากดปุ๊บเนี่ยถังขยะนี่ขึ้นมาแล้ว เราก็กดที่ถังขยะ นะหายไปแล้วเห็นไหมเนี่ย นะคลิปแรกก็หายไปแล้วนะ นี่คือตัวอย่างของการ อะไรการลบนะ เดี๋ยวลุงจะลบตัวนี้ออกนะตัวนี้จะได้ ให้มันสั้นๆนะสั้นๆสั้นๆ นะไม่ให้มันยาว ทีนี้มาดูตรงภาพนิ่งนะ ภาพนิ่งเรา ไม่สามารถที่จะทำการ ก็ทำการ ตัดซ้ายตัดขวาได้เหมือนกันเนี่ยดึงมาให้มันยาวก่อนสมมุติว่า เนี่ยมายาวๆอย่างนี้ก่อนสมมติว่าเราอยากจะ ตัดตรงหัวอ่านด้านซ้ายมืออ้าวตัดไปเห็นไหมเนี่ยนะจากคลิปยาวจากภาพยาวๆมันก็สั้นลงมานะ ถ้าสมมติว่าอยากจะ ตัดตรง ด้านหัวอ่านด้านขวา นะ เราก็เอาไปวางไว้อย่างนี้แล้วก็กดเนี่ยทำเหมือนกับคลิปวิดีโอนะเหมือนกันนะไม่ได้ต่างกันเลยนะเหมือนกันอันนี้คือวิธีบทเรียนที่เป็นบทเรียนที่1นะหรือว่าตอนที่1ก็คือ ติดตั้งแอปเป็นตัดและต่อเป็นย้ายเป็นลบเป็น ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะ มีประโยชน์สำหรับมือใหม่หัดต่อตัดต่อคลิปด้วยแอป KineMaster นะ หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงนี้นะเพื่อที่จะ Export เนี่ยตัวข้างบนเนี่ย นะแล้วก็ไปเลือก เนี่ยเลือกความละเอียดของภาพ ว่าต้องการจะเอาตรงไหนจะลุงเอาแค่ 720p ก่อนนะแล้วก็มาตรง 30นะตรงนี้ก็ bitrate นี่ แนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่สูงสุดเลยนะ ตัวเนี้ยสูงสุด อันนี้ก็เลือกเอาตามความสามารถของโทรศัพท์เรานะ ตอนนี้ลุงเอาแค่ 30 นะ frame rate สำหรับความละเอียดก็เอาแค่ HD 720 ก่อนนะ จริงๆแล้วมือถือลุงเนี่ยมันทำได้ถึง 4K จ้ะนะ แต่ว่าตัวนี้ตัวอย่างนะ เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วก็กด export นะ export ก่อนที่จะกด export เราต้องมาเช็คดูตรงนี้ก่อนนะว่า หน่วยความจำของเราในพื้นที่ความจำเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะถ้ามันเหลือน้อยแล้วเวลาเรา export เนี่ย มันจะเกิดอาการ error นะไม่ใช่ error นะ error อ่านว่า error นะ ไม่ใช่ error นะ error ครับมันจะเกิดอาการ error คือค้างนะ อันนี้มันเหลือเฟือนะของลุงเหลือตั้ง 24.67 จิกะไบต์นะ สามารถที่จะตัดต่อได้สบายเลย เราก็กด export นะคอยดูนะ เนี่ยก็นั่งดูไป มันอยู่ที่ความเร็วของเรานะความเร็วเน็ตนะ แล้วก็ความแรงของ มือถือเราด้วยนะ จะเร็วดูช้าอยู่ที่นี่นะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเราสามารถเปิดได้นะเนี่ยกด play ตรงนี้นะกดดูได้ แล้วก็เลือกตัวแรกนะเครื่องเล่นวิดีโอ
ก้านนะ
ครับนี่คือตัวอย่างคลิปวิดีโอที่
ไม่มีใบ อ่ะลุงก็จะขอจบต่อ
ได้ทำเมื่อสักครู่นี้นะก็แบบนี้แหละนะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ
ก็รอดได้นะ แต่ว่าหน้าหนาวนี่
หวังว่าคลิปนี้คงจะ
เหลือ
มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ
แต่ก้าน
มือใหม่หัดทำคลิปนะครับ สำหรับบทนี้ก็ขอจบ
ข้างหน้านี้ก็เป็นถั่
ไว้เพียงเท่านี้ก่อน
วฝักยาว
ก็
นะถั่วฝักยาวกำลังเลื้อย
ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่ได้เข้ามาชมคลิปของลุงในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไป ตามต้นมะรุมนะ นอกจากจะมีถั่วแล้ว
ด้วยนะครับ
ก็ยังมี
เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง
ข้างหน้านี้ก็กล้วยนะ
ทำคลิปต่อไปนะคร
กล้วยต้นันี้ลุงก็ปลูกไว้ 3 ปีแล้วปลูกไว้นี่แหละ
บ สวัสดีจ้า